จากเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ สิบเจ็ด โครงการด้วยกันนะครับที่อาจจะมีการนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้ในการลัดขั้นตอนบางขั้นตอนแต่ก็ดูต้องดูตามความสมควรด้วยนะมาดูเรื่องของที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยกันบ้างนะครับที่ทางด้านสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรเร่งที่จะหารือรูปแบบการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยตัวนี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือนพร้อมทั้งแนะผู้ประกอบการให้มีการปรับตัวเตรียมรับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวด้วยการพัฒนาโครงการให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคด้วยครับ นายอาทิตย์พีชานนท์นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรบอกนะครับว่ากลุ่มผู้ประกอบการตอนนี้อยู่ในระหว่างการหารือถึงแนวทางพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ร่วมกันพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยราคาไม่เกิน หกแสน บาทต่อยูนิต ซึ่งภาคเอกชนเองก็มองว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ก็มีข้อกังวลอยู่นะครับที่จะต้องหารือร่วมกันให้รอบคอบก่อนว่ารูปแบบการดำเนินการจะเป็นแบบใดเช่นเปิดให้เอกชนรายเดียวดำเนินโครงการตามรายพื้นที่หรือว่าจะมีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างรัฐและภาคเอกชนและจัดหาผู้มาดำเนินโครงการเพราะว่าเป็นโครงการใหม่ที่เอกชนเองก็ไม่เคยพัฒนามาก่อนจึงต้องมีการพิจารณาอย่างรอบด้านก่อนที่จะนำข้อสรุปเบื้องต้นนำไปเสนอให้กับทีมเศรษฐกิจรัฐบาลภายในหนึ่งเดือนครับ
ก็เป็นการบ้านของทางภาคเอกชน แต่ว่าก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการบ้านของภาครัฐด้วยเหมือนกัน เราก็กำลังศึกษานะครับ แต่ว่าทางด้านภาครัฐที่จะต้องไปดูกันก็คือเรื่องของ post finance การให้สินเชื่อกับผู้ที่ซื้อบ้านที่มีรายได้ค่อนข้างน้อยเนี่ย ทางธนาคารของรัฐจะต้องมี มีมีแผนรองรับ เพราะไม่งั้นก็จะเกิดความเสี่ยงตอนตอนที่บ้านเสร็จแล้วโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะเวลาการเช่าที่ปัจจุบันมันมีแค่สามสิบปีเนี่ยมันอาจจะไม่ดึงดูดใจ เราก็ได้ทราบจากทางนโยบายของภาครัฐว่าจะขยายเป็นถึงเก้าสิบปีก็ต้องรอดูว่าตัวนี้ จะออกมามีผลใช้บังคับยังไงนะครับ
โดยนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรบอกนะครับว่าภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวโดยเฉพาะตลาดในต่างจังหวัดขณะที่ในกรุงเทพเองยังขยายตัวได้เพราะกลุ่มเป้าหมายชั้นกลางและก็มีเงินเดือนประจำที่มั่นคงยังมีอำนาจซื้อแต่ตลาดก็เริ่มชะลอตัวในปลายไตรมาสสามแต่โชคดีที่รัฐบาลออกมาตรการมากระตุ้นตลาดได้จังหวะพอดีโดยตลาดที่อยู่อาศัยในระดับราคาไม่เกินสามล้านบาทนั้นเป้าหมายของมาตรการก็มีสัดส่วนมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมของตลาดครับ
ส่วนแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปีหน้านะคะ ตลาดต่างจังหวัดอาจจะยังมีปัญหา ผลจากรายได้พืชผลทางการเกษตรยังคงตกต่ำ รวมถึงปัญหาภัยแล้งที่จะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อกลุ่มเป้าหมาย ขณะที่ตลาดในกรุงเทพและปริมณฑลยังเติบโตได้ แต่คงขยายตัวไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรก็ได้เสนอแนะแนวทางรับมือความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจ โดยผู้ประกอบการควรสร้างนวัตกรรมทางการตลาด พัฒนาโครงการให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ต่างจากอดีตที่ supply เป็นตัวขับเคลื่อนตลาด โดยต้องมีแคมเปญมาปลุกความมั่นใจของผู้บริโภค เพิ่มเติมจากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐ สำหรับมาตรการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้น้อยราคาไม่เกิน หกแสน บาทต่อยูนิต เป็นมาตรการที่ทีมเศรษฐกิจรัฐบาลมีแนวคิดจะดำเนินการในเร็วๆนี้ คาดว่าจะพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้รวม สองจุดเจ็ด ล้านยูนิต รองรับผู้มีรายได้น้อยที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้ สองจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน วงเงินลงทุนรวม หกจุดแปด แสนล้านบาท
เบื้องต้นมีแผนพัฒนาโครงการร่วมกับการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคช สองล้านยูนิตนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งกคชจะเป็นผู้พัฒนาโครงการเองทั้งบ้านแนวราบคอนโดมิเนียมตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่บนที่ดินที่กคชนั้นมีอยู่แล้ว หรือจัดหาที่ดินใหม่เพิ่มเติม และอีกส่วนหนึ่งสนับสนุนให้ภาคเอกชนร่วมพัฒนาโครงการกับกคช นอกจากนี้เองอีกประมาณ เจ็ดแสน ยูนิตนะครับก็จะให้ทางด้านสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปทนะครับพัฒนาที่อยู่อาศัยรองรับกลุ่มผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชนแออัดชุมชนบุกรุกและก็คนไร้บ้านขณะที่รัฐบาลก็จะจัดหาที่ดินของรัฐอย่างเช่นที่ดินของกรมธนารักษ์ที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยและอาจจะมีที่ดินในเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อพัฒนาโครงการอีกด้วย และเพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยอาจจะแก้ไขกฎหมายการเช่าที่ดินให้สามารถเช่าในระยะยาวถึง เก้าสิบเก้า ปีจากเดิมที่ตั้งเอาไว้ สามสิบ ปีซึ่งทั้งภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องพิจารณาความเป็นไปได้ของโครงการก่อนที่จะสรุปรูปแบบที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ